100 ลิตรเท่าไหร่ลูกพี่ถาม8 บาทกว่าแล้ว
วันนี้พาพี่ๆ FC ครับ
หมายถึงว่ากิโล
กับพี่ๆชาวยูทูบมารับชมเดก้า
วิ่ง 80 โล กิน100 ลิตร
คันนี้มาวางระบบเกียร์ใหม่ครับ
เฉลี่ยเท่าไหร่ กินบาท
แล้วก็ยังอยู่กับปู่ช่างจิ๋วท่าตะเกียบเช่นเคยครับ
โลละบาทกว่า
ต้องขออนุญาตเจ้าของรถนะครับ
เอ้ย ลิตรกว่า
ชื่อตามป้ายนะครับ
โลนึง 30 กว่าบาท ใช่ไหม
แฮมแอนจุ๋ม รถเฮียจุ๋มครับต้องขออนุญาตเจ้าของรถด้วยครับ ถ่ายทำคลิปรีวิว ให้พี่ๆ FC สาวกอีสุหรือสาวกเดก้า ได้รับชมกันว่า คันนี้มา เปลี่ยนเกียร์อะไรขึ้นครับเกียร์เดิมเป็นยังไง ก็ คันนี้ก็เป็นเดก้ายูโรทูนะครับพี่ๆ FC ใครเป็นสาวกเดก้าอยู่ คันนี้ก็เกียร์เก่าพังครับก็มายกเกียร์อิตั้นขึ้นเนี่ย รอบก็น่าจะเป็นรอบเดิมครับ อยู่คนเดียวครับไม่มีแรงยกหัวก็ให้เพื่อน PPFC ได้รับชมท้ายเครื่องไปพังๆ ก็ ถ่ายคลิปก่อนครับ ไม่แน่ผมอาจจะไม่ว่างคันนี้อาจจะออกก่อนครับ ชมคร่าวๆครับ รถสเต็ปเดิมๆครับรถสเต็ป วิ่งดินครับ ยางก็จะเป็นยาง เนี่ยยาง ผ้าใบเรเดียนครับ เดิม เดก้า270ยูโรทู ระบบเฟืองท้ายก็ ภาพก็ออกจะมืดๆหน่อยนะครับ ไม่รู้พี่ๆ FC ได้มองเห็นกันหรือเปล่า ว่าตอนถ่ายทำคลิปนี้ก็ เวลาเริ่มเย็นแล้ว ก็มีเวลามาถ่ายทำคลิปให้พี่ๆ FC ได้รับชม ไปเรื่อยๆครับนี่ บะทรงนี้ก็ทรงกระบะวิ่งดินครับ แบบได้ถ้าเกิดใครเป็นFC รถบ้านนี้อยู่ก็จะรู้ครับว่าสเต็ปสีรถจะ คล้ายๆกันครับ แบบลายโทนสีเขียว
ไอหัวลากจะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าไป
รับชมเรื่อยๆครับ
ไอ้ตู้นะ เงื้อตลอดทาง
นี่มีระบบลากลูกครับ รถบ้านนี้ ก็จะมีหลายคันนะมีตัว 2C 2C นี่สวยๆหลายคันนะแล้วก็ มีคันหนึ่งผมเคยเจอ ซื้อต่อจากรถบ้านนี้ไปอยู่โรงน้ำตาล สวยครับตัวนั้นเป็น240นางฟ้าครับ เดิมๆนะครับแต่สวยมากครับ ยิ่งคนซื้อต่อไปก็ไปดูแลรักษาดีต่อด้วยครับ ดูแลรักษาดีก็สภาพสวย เดี๋ยวผมจะแปะรูป อดีตรถบ้านนี้ให้ดูครับ240นางฟ้าแบบลายโทนสีเขียว อย่างสวยอ่ะ นี่ครับพาพี่ๆ FC รับชม ก็คงไม่เบื่อกันนะครับก็ช่วงนี้ก็ยังอยู่กับอู่ช่างจิ๋วท่าตะเกียบครับ ชมผลงานต่อเนื่องครับ รถสเต็ปใช้งานเนี่ย คิวรถไม่ต้องพูดถึงครับถ้าเกิดเป็นเขตนี้ก็ คิวเต็มครับ คิวมีคิวก็ถึงจะเรียกรถเข้าอู่ครับ ถ้าเกิดยังไม่มีคิวก็จอดไว้บ้านก่อน รอเรียกเข้าอู่
ทางมันไม่ดี
ต้องการวางเกียร์วางเครื่องครับ สเต็ปทางอู่ครับวางเครื่องใหญ่ไม่เน้นดีดหัวครับ ก็ สุดนิสัยจริงๆถึงจะดีดครับ นี่ครับ ยกเกียร์ตันขึ้นครับเกียร์เดิมเกียร์ ZF ครับมีปัญหาบ่อย ก็อาจจะ พังแล้วก็เสียปัญหาบ่อยก็ สรุปแล้วเจ้าของก็ยกอินตันขึ้นเลยครับ ต้องขออภัยในหน้าที่นี้นะครับถ้าเกิด ภาคผิดเพี้ยนไม่ตรงความจริงก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยครับ ก็มือใหม่ทำคลิป ก็ความรู้ยังไม่ค่อยรู้อะไรมากครับ บรรยากาศก็เริ่มมืดแล้วไม่รู้พี่ๆ FC จะมองเห็นกันบ้างหรือเปล่า นี่ฝั่งท้ายก็ไม่ค่อยเยิ้มแห้งๆครับ
แม่ก็เปลี่ยนแล้วก็ตกลงเรื่อยเปลี่ยนอีกหนักกว่าเก่า
รถก็สเต็ปใช้งานครับ พายุเข้าหน้าฝนรถว่างก็เอาเข้ามาเช็คบำรุงได้เลย สเต็ปนี้ก็เป็นทรงกระบะทรงวิ่งดินครับ เสาหน้าเสาหลังใหญ่ ครับชมเรื่อยๆครับก็ กระบะก็ทรงโอเคครับ พื้นก็น่าจะมีการ ปูพื้นมาใหม่แล้วครับก็เลี่ยมๆ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาอู่ครับก็มาถ่ายคลิปให้พี่ๆได้รับชม ความเคลื่อนไหวของทางอู่ ถ้าเกิดใครเป็น FC อู่ช่างจิ๋วท่าตะเกียบก็ อย่าลืมติดตามฝากผลงานด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับเดินวนไปวนมารอบรถครับ ตัวนี้เป็น 270 ยูโร 2 เดี๋ยวเราไปชมโค้ดคัสซีกันเลยฮะ น่าจะเป็นตัว Euro 2 นะครับใคร เป็น FC Isuzu อยู่ก็ น่าจะรู้ครับ
เฮ้ยเอาเป๋าวางไหนเป๋า
เดี๋ยวพาวนมาดู อีกรอบครับ เก๊ก็จะเป็นเก๊ ถังน้ำมันยุ่นครับ ทรงก็น่าจะ300 ลิตร เดี๋ยวพามาชมระบบเฟืองท้ายอีกรอบครับเมื่อกี้มืดตอนนี้เปิด ไฟเรียบร้อย นี่ครับดุนเผากลาง เตรียมที่จะ เดี๋ยวพามาชมระบบเฟืองท้ายอีกรอบครับเมื่อกี้มืดตอนนี้เปิด ไฟเรียบร้อย นี่ครับดุนเผากลาง เตรียมที่จะ ยกขึ้นครับ พอเกียร์ยกขึ้นแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะ ลองยกหัวดูให้พี่ๆ FC ได้รับชมเครื่องครับ รถสเต็ปใช้งานจริงๆจะ เป็นยังไงโอเคครับนี่ครับมาชมเครื่อง เดก้ายูโรทูครับ สภาพอาจจะมืดไปหน่อยก็เลยเปิดแฟลชครับ ไม่รู้พี่ๆ FC จะรับชมรู้เรื่องกันหรือเปล่า นี่ครับ แห้งๆครับ รถใช้งานครับ ไม่มีเยอะสเต็ปปั๊มก็จะเป็นสเต็ปธรรมดาครับ ก็สเต็ปใช้งานไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย
เสียงร้องมา
น่ะลูกพี่ผมยกหัวปุ๊บร้องเลย
GPS เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันลูกพี่ผมว่ามันจะระเบิดป่ะไม่มีตังค์ใช้หนี้เขาเนี่ย
เออ
นี่ครับ
เนี่ยมันร้องปี๊ดเนี่ย
โค้ดเครื่อง สภาพแห้งๆครับ เรียมๆครับ หม้อน้ำก็เดิมๆครับ
ลงดิ
โอเคครับลูกพี่ ก็โอเคครับชมเครื่อง กันไปนิดๆหน่อยๆครับ ก็ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ